สวัสดีครับ ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ ไปก่อนแต่ละข้างหลังพู้น <laughs> มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเลาะป่าไผ่เด้อครับ มื้อนี้มาป่าโซนใหม่เนาะบ่เคยมาจักเที่ยพี่น้อง มาสามคนกับสาวรัฐบ้านนาอยู่ทางหลังพู้น อยู่ไกลๆพู้น ไปไปลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง สิหมานบ่สิเป็นตาย้านบ่เพราะไม่เคยมาเลย <laughs> ให้เบิ่งป่าไผ่ทางหน้าพี่น้อง พู้นนะครับ ทางเข้าป่าเรา โอ้ยน้ำยังอั่นบ่ทันแห้งดีปานใดตัวนี้ ดินซุ่มซุ่มดีดีพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกว้าวโอ้โอ้โอ้มื่นมื่น อ่ะ อันได้หุ้มอุ้มใหม่นะ หาเบิ่งแถวนี้แหละพี่น้อง สาวรัฐเลาก็มาผู้เดียวเนาะ แฟนเลาอั่นหลบบ้านแล้ว กลับบ้านไปทำธุระแล้วก็มาใหม่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นนำแหน่ อู้ยอ้ายนั่นแนมเห็นกูดูเลย
โอ้
โอ้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะมีฮอดนอดินมาโอ้ย
นอนนั่น
โอ้กอแรกก็หมานแล้วพี่น้อง ไอ้แดงมาไอ้แดงมา พอแล้ว มาเร็วมาเร็วสาวรัฐบ้านนาสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ มาเร็วมาเร็ว
วันนี้มาผู้เดียวเด้อพี่น้อง
<laughs>
มาผู้เดียวว้าว
ก่อนนั้นพุยุพิญิเลยพี่น้องให้สาวรัฐเพิ่นเก็บอยู่ก่อนนั้นเด้อพี่น้องข้างๆกันมานี่แหละครับนี่ ใช่ละอ้าย
นี่ นี่ นี่
โอ้ยนอดินพี่น้องตะมุติมิอยู่มามามาสับนำกันพี่น้อง <laughs> สะออนบ่ต้นสะออนครับ <laughs> อุ้ย อืม กบไข่ ว่าแม่นหน่อดินพี่น้องบ่ได้แท้หน่อเต่า <laughs> เต่าน้อยครับ กอเดียวพี่น้อง จักยอดได้
ห้า ห้ายอด
ห้ายอดครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกอใหม่ครับ มดแดงก็สำคัญเนาะอ้าย
แดงเยอะ
เลี้ยง <laughs> มดแดงแล่นเข้าไปกัด กัดอั่น <laughs> กัดอิหยังอ้าย <laughs> เข้าไปกัดอั่นอิหยังก่อนล่ะพี่น้อง ของรักของหวงอ้ายก่อน เห็นแต่โดดดงมาหนึ่ง <laughs> มดแดงสำคัญ กอหนึ่งอยู่ในในพู้นพี่น้อง เอ้ยกอหนึ่งพะนะหน่อหนึ่งอยู่ในกอในในพู้นครับ พู้นครับยอดหนึ่ง
นี่ก็มีจะมีอยู่ข้างในนั่น
อืมอยู่ในแรงบ่อ้าย
อืม ไปเร็ว
ยอดยังไม่ขึ้นไม่สูง บ่แม่นว่าได้แต่ยอดเด้อพี่น้อง
อืม
มันขึ้นบ่ทันสูงเนาะ ต่ำแล้วเด้อครับนี่ มีบ่อ้ายฝั่งพู้น
ไม่มี
อืม
อ๋อมีอยู่มีอยู่
อืม
อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง
อืม
นี่อยู่นี่มียอดหนึ่งพี่น้องนะ พุ่นครับยอดหนึ่งนะ อยู่ในในเพิ่นเนาะ สิสับเอาออกมัน ไปตัดเอาบ้องมัน
อืม เห็น
เอาจั่วเลย เห็นไหมครับนี่ ว้าว
งามเลย โอ้
อืมเห็นบ่อ้าย
ขาว ขาวลุยกันนะ
หน่อนางดินขาวจั๊วะ ป๊าดเถอะ มีอีกบ่นี่ มียอดเดียว อืม อิหยัง หากไม้ <laughs> ไม่มีอยู่ดอก หน่อดินหรือว่ามันเต่าดินหรือเปล่า
นี่คือขาว
โอ้ยบ่แม่นหน่อ เต่า
เต่า
มันออกจากตอใดบุนั่น <laughs> เออเต่าดิน นั่นแข็งโปก
อืม
อืมบ่แต่สิหน่อใหญ่เต่า <laughs> เต่าดินครับโอ้ยได้คำหนึ่ง ว่าแม่นแต่สิหน่อดินใหญ่ๆซั่นเด้อเต่าดินเนาะ พอได้คำหนึ่งอยู่ดอกครับ อืมมันได้หน่อหนึ่ง อยู่ในในพูน
อืม หน่อดิน
ขาวจั๊วะเลย โอ้นี่ก็หน่อดินนั่น ปาด หน่อใหญ่เลยพี่กัน อืม หน่อขึ้นกออ้าย
อืม
อืม โอ้ ตรงนี้มีอยู่หน่อหนึ่ง นึกว่าหมดแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ นี่มีหน่อดินด้วยนี่
อืม
โอ้ หน่อหนึ่ง มามามา ปุ่นครับพี่น้อง ยอดหนึ่งเนาะ ยอดบักใหญ่หนึ่งพุ่นนะ พี่ยอดหนึ่ง ยอดหน่อดินเด้อนี่พี่น้องนะ เห็นบ่น้อครับนี่ นี่นี่นี่ อืม นั่น อืม ว้าว ก่อนล่วงหน้าไปแล้วครับพุ่นอยู่ในอุโมงค์พุ่น จั่งใดอ้าย
อืมมีอยู่
มีอยู่อ้อ
แมน
หมดเก่งขนาด เคยหาบ่นี่อ้ายอยู่ทางบ้าน
ไม่
ไม่ <laughs> อยู่ทางภาคใต้เขากินหน่อไม้จั่งใดกันซั้นน่ะ
หืม
โอ้ พุ่นเด้อ้ายหน่อหนึ่งซั้นโกโลอยู่พุ่นน่ะ
อืมนั่นน่ะนั่นน่ะ
บ่ว่าอยู่ทางภาคใต้เขาเจ้ากินหน่อไม้จั่งใดซั้นดอกบ่มีหน่อไม้ไผ่ป่าจั่งซี้แม่นบ่
เนาะ ขาวขาว
กินหน่อขาวขาว หน่อไม้ส้มนั่นนะ
อืม
อ๋อ หน่อขาวขาวก็หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มก็อั่น ก็เอาหน่ออันนี้ล่ะอ้ายเฮ็ดน่ะหน่อไม้ไผ่ป่า
อืม
บ้านทางบ้านอ้ายเลานั่นเป็นน่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่โปะบ่พี่น้อง หน่อไม้ไผ่โปะเนาะทางภาคใต้เนาะหน่อใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆ
พุ่นครับพี่น้อง สั่นโกโดอยู่เห็นบ่อ้าย
เห็นแล้ว
พุ่นน่ะหน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องออกมาทางหลังกอ จับเอานี่อ้าย มุดเข้ามาพ้อจิ้งเหลนพี่น้องแต่แม่นไอ้กรนี่คือสิฮ้องกิ๊กกัก <laughs> ก่อนละย้านย้าน นี่บ่ายฟังพุ่น
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นหมดมาพอกันพี่น้องเป็นอุโมงค์ยาวไปพูน ต่างคนต่างหมดมามาบรรจบกันอยู่นี่เนาะ นี่นอหนึ่งไอ้ อืม
มีดบาดเหรอ
น้
น้ำ
โชะปักลงไป ไม่แก่ ไปไปเบิ่งกอไม้เบิ่งพี่น้อง
นั่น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 
อืม
มันออกในกอแต่ว่า
นี่
ต้นลงไปทางนี้ได้ไหม ทางนี้น่าจะไม่ได้
นี่
อืม
ลำใหญ่นั่นใช่ไหมโอ้หน่อต้นกอเนาะ
อืมโอ้แดงแป๊บเลย
นี่แป๊บเลยอ่ะ มาได้ยังว่าหน่อต้นกอ
อืมอ๋อ
ตอนแรกเห็นตอมันนึกว่าเขาไปแล้วนะ
นั่นนั่นนั่นจะมันยืดออกมาเห็นไหม จุก
อ๋ออันเนี้ย
อืมเอาที่ขึ้นคอ
อืม งั้นเราลงอ้อมไปเอาด้านล่าง
ตรงนี้ ใหญ่ในต้นกร
ป๊าดลำใหญ่เลย
อืม
แหม
หักมาเดียว
โอ้ ว้าย
ว้า มันเริ่มมาเดียว
ชิง
อืม
แล้ว
งามงามเลย
งามเลยแหละ
อืม
โอ้ หยิบได้ไหมขาดหรือยัง
ขาดแล้ว
ฮะ
ขาดแล้ว
อืม ใหญ่เลยนะนี่ หน่อใหญ่เลย
อืม งามงามเลยอ่ะ
สองยอดเกียงได้เลยนะ
อืม
รอยใครมาสับไว้นี่
อืม
หน่อต้ม
โอ้ยคือ
ในเท่าใดข้าเจ้ากระซับ
อืม นัวเจอ
<laughs> อุ้ยคือเขาเอาไปแล้วโอ้ยมีอยู่มีอยู่ มีอยู่นี่ไง
อืม
สองหน่วยจะมีดมานำบ่
ข้างนอกหน่อย
อ่ะก็เป็นยังอาเสียมก็ได้มั้ย คนครับหยอดเต้าพี่น้องสองเต้ามา
ปวดหลัง
ออกป่าแล้วเด้อพี่น้อง เอาพี่มาพ้อกับสลัดบานาล่ะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีถ่ายคลิปพู้นล่ะเนาะ
<laughs> พอดีถ่ายคลิปตอนมาต่างคนต่างไปเลยพี่น้อง
หมุนไปหมุนมาพี่มาพ้อกันถ่ายคลิปพี่หน่อไม้ โอ้ย
งามค่ะพี่น้อง
งามแรงพี่น้อง
หน่อไม้หนาแรงอันนี้แรงเลยค่ะพี่น้อง
อืม หน่อนางดินสวยๆเป็นตาอั่นต้มแจ่วเนาะครับเนาะพี่น้องมันก็ทักถามอยู่ดอกว่ามีหน่อนางดินขายบ่น้อพี่น้องบ้านพี่น้อง เอ้ยบ้านพี่น้องบ่นะบ้านบ่าวต้นบ่มีบริษัทส่งเย็นนะครับก็เลยอั่นบ่ได้ส่งให้ดอกเนาะได้ได้มาก็อั่นบ่คู่กันดอกแต่ทางบ้านเขาเจ้าก็
ทั้งบ้านเพิ่นก็จองไว้อยู่
แม่นเพิ่นเพิ่นก็มาจองไว้ก็บ่คู่เขียวกันดอกพี่น้อง <laughs> พอได้หยำพอได้กับข้าวแลงอยู่
มันหายากเนาะ
แม่นครับ
ถ้าเป็นโซนบ้านนั่นบ่ต้นบ่คอนสารัดนี่ก็บ่มีเลยพี่น้องอันนี้มาไกลเติบอยู่ค่ะ
หายากสุดสุด แม่นครับ
จั่งสิได้
อืมเป็นจั่งใดล่ะอ้ายก่อนปวดหลังปวดเอวเหี่ยวเหลียงไตบ่ดี
<laughs> ไอ้ก่อนได้หมดเลยบ่
อืม <laughs> ไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ